สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะ มาสอนเรื่องของการ ส่งใบงานหรือว่าส่งการบ้านนะครับ ที่คุณครูได้สั่ง ในระบบของ แอล เอ็ม เอส Holy นะครับ หรือว่าระบบเรียนออนไลน์ของโรงเรียนพระกุมารมหาสารคามนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้นักเรียนนะครับ ให้ไปเปลี่ยนภาษาก่อน นะครับ เสร็จแล้วนะครับคลิกเข้าสู่ระบบนะครับ ต่อมานะครับชื่อผู้ใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับ ให้นักเรียนกรอก สี่ตัวของ เลข ประจำตัวนักเรียนนะครับ Password ก็ก็จะเป็น P ตัวใหญ่นะครับ A เล็ก S S dot ตามด้วยรหัสหรือว่าจุดนะตามด้วยรหัสของนักเรียนนะครับ กดเข้าสู่ระบบ เสร็จแล้วนักเรียนก็จะเจอรายวิชานะครับ ของนักเรียนนะครับที่ทางคุณครูได้แอด เข้าเป็นนักเรียน ของรายวิชานั้นนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนคลิก เลือกรายวิชาที่เราจะเข้าไปนะครับก็คือวิทยาการคำนวณปสองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนนะครับให้เลื่อนลงมานะครับ เป็นรูป ตัวนี้นะครับ ก็คือรูปตัวนี้ก็คือเป็นการส่งใบงานนะครับ หรือว่าส่งการบ้านต่างๆที่คุณครูสั่งนะครับ ที่จะเป็นรูปมือ แล้วก็มีรูปเอกสารอยู่บนมือนะครับ อันนี้เป็นการ สั่งงานจากคุณครูนะครับ ให้ทำงานอย่างเช่นทำการบ้านหน้าที่ แปดสิบแปด อย่างนี้ ในหนังสือเรียนแล้วถ่ายรูปส่งนะครับ ที่คุณครูจะสั่งอย่างนี้ หรือว่าเป็นใบงาน นอกเหนือจากหนังสือนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนเจอ ใบงานเสร็จแล้วนักเรียนคลิกเข้าไปนะครับ ใบงานที่หนึ่งเรื่องการใช้ซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็จะเจอ รายละเอียดต่างๆในหน้านี้นะครับ หรือว่าคำสั่งต่างๆที่คุณครูสั่งนะครับ อย่างเช่นใบงานที่หนึ่งนะครับ ในการดาวน์โหลดใบงานนะครับ นักเรียนจะเห็นเครื่องหมายสีแดงนะครับ ไอคอนสีแดง นักเรียนใช้ เมาส์หรือว่าไปคลิกตรงที่ ชื่อของใบงานนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกเสร็จแล้ว ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดให้ลงในเครื่องนะครับ นักเรียนก็สามารถเปิด นะครับ เปิดมาอ่านใบงานนะครับ ที่คุณครูสั่ง สั่งให้เขียนลงในสมุดแล้วถ่ายรูปส่งก็ได้นะครับ หรือถ้าคนไหน มีปรินเตอร์ นะครับ แล้วก็ปริ้นแล้วก็ ทำใบงานได้เลย แล้วก็ ถ่ายรูปส่งคุณครูได้เหมือนกันครับ หลังจากนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ทำใบงานเสร็จแล้ว นักเรียนก็ ทำการส่งนะครับทำการส่งก่อนที่จะ ส่งนะครับ เดี๋ยวคุณครูชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดก่อนนะครับ ในด้านล่างนะครับ submission นะครับ status นะครับ คืออะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ submission status นะครับ เดี๋ยวนี้ no attempt ก็คือนักเรียนยังไม่ได้ส่งงานนะครับ แล้วก็สถานะของคะแนนก็คือคุณครูก็ยังไม่ได้ตรวจงานนะครับ คือส่งไปแล้วรอการตรวจอยู่ ถ้าตรวจเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมีคะแนนขึ้นนะครับ last modify last modify ก็คือวันที่นักเรียนนะครับส่งงานวันไหนนะครับ มันก็จะขึ้นมา submission comment ก็คืออความคิดเห็นของคุณครู บางทีอาจจะมีคำแนะนำอย่างเช่นทำดีมากอย่างนี้ คุณครูก็จะมีความคิดเห็นว่าทำดีมากสุดยอดอย่างนี้ หรือว่ามีการแก้ไขหรือว่าแนะนำในเรื่องต่างๆ คุณครูก็จะแนะนำในเรื่องของความคิดเห็นนะครับ ต่อมานะครับเราจะเริ่มการส่งใบงานนะครับ นักเรียนก็เลื่อนลงมานะครับ นักเรียนก็จะเห็นปุ่มนะครับ ปุ่ม add submission นะครับ ให้นักเรียนคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ หลังจากที่ทำการบ้านเสร็จแล้ว หรือว่าทำใบงานเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเห็นเครื่องหมายลูกลูกศรชี้ลงนะครับ ให้คลิกตรงนี้เลยนะครับ เหมือนเราทำอัพรูปนักเรียนนั่นแหละครับ เปลี่ยนรูปนักเรียนก็จะคล้ายๆกันนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วไปเลือกที่ไฟล์นะครับ ปุ่มเลือกไฟล์นะครับ อย่างเช่นคุณครูจะทดสอบในการส่งใบงานก่อนนะครับ อย่างเช่นคุณครูได้ทำใบงานเสร็จแล้ว มีไฟล์ในเครื่องแล้วหรือว่าในโทรศัพท์แล้วนะครับ ไฟล์รูปหรือว่าไฟล์เอกสารต่างๆ เราสามารถส่งได้เลยนะครับ ในตามกิจกรรมที่คุณครูสั่งนะครับ อย่างเช่นคุณครูทดสอบส่งกด Open เสร็จแล้ว Upload this file นะครับ เสร็จแล้วเอกสารก็เข้าสู่ระบบแล้ว ต่อมาให้นักเรียนกดบันทึกการเปลี่ยนแปลง รอสักครู่ อันนี้ก็คือเครื่องหมายนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปทันทีเมื่อเวลาเราส่งงานนะครับ Mark and Done ก็จะกลายเป็น Done แล้วแล้วนะครับ ก็คือระบบก็จะเปลี่ยนให้ทันที ว่าเรามีทำการส่งแล้ว อันนี้ตัวสถานะนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะ submitted for grading นะครับ ก็คือรอรอสถานะอยู่นะครับ รอการตรวจอยู่นะครับ ส่วนสถานะของคะแนนก็รอทางคุณครูเป็นผู้ตรวจอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะก็คือ last modify ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ว่าเราส่งวันที่เท่าไหร่ อย่างเช่นวันนี้นะครับ เป็นวันอังคารวันที่ สิบเจ็ด สิงหา คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลาที่เราส่งก็คือ หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ หลังจากส่งใบงานแล้วเผื่อนักเรียนนะครับ มีการปรับปรุงแก้ไขใบงานหรือว่าแก้ไขในข้อที่ผิดนะครับ นักเรียนสามารถเข้ามาแก้ไข งานที่ส่งได้นะครับ โดยคลิกปุ่ม แก้ไข งานที่ส่งนะครับ คลิกเข้าหนึ่งครั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนครับเลื่อนลงมาเพื่อจะแก้ไขใบงานนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการแก้ไขให้นักเรียนคลิกที่ไฟล์ใบงานที่เราส่งก่อน เพื่ออะไรครับ เพื่อ ลบใบงานออก ใบงานเดิมลบออกนะครับ ก็คือคลิกขึ้นมาแล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมานะครับ ให้นักเรียนไปเลือกปุ่มลบนะครับ ลบเอกสารเก่าออกก่อนนะครับ ลบแล้วยืนยันนะครับ ยืนยันก็คือกดเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเอกสารก็จะหายไปนะครับ ต่อมาก็คือให้นักเรียนอัปโหลดเอกสารใหม่เข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้เลือกปุ่มไฟล์ เลือกไฟล์เสร็จแล้วก็อัปโหลดเอกสารใหม่ หรือเป็นรูปถ่ายนะครับ เสร็จแล้วก็กดอัปโหลด this file นะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ เสร็จแล้วก็คือการแก้ไขเอกสารนะครับ ที่เรา ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วให้เรากลับ ไปสู่หน้าหลักนะครับ กลับไปสู่หน้าหลักเรามาเช็คดูว่าสถานะในการส่งใบงานนะครับ Mark and Done นะครับ ก็จะเปลี่ยนสถานะว่าเราได้ทำกิจกรรมแล้วนะครับ ข้อต่างนะครับที่ ต่างนะครับ ใบงานกับแบบทดสอบมันจะต่างกันนะครับ คือในส่วนตรงนี้ถ้าเราทำเสร็จแล้ว สถานะตรง Mark and Done นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเองนะครับ แต่ในเรื่องของการเข้าเรียนหรือว่าดูวิดีโอดูใบงานให้เราติ๊กเองนะครับ ในส่วนตรงนี้เราทางระบบ จะไม่ได้ทำให้อัตโนมัติ มีแต่ส่วนที่ทำใบงานหรือทำแบบทดสอบเท่านั้นนะครับ ทางระบบจะเปลี่ยนสถานะให้เมื่อทำงาน ส่งแล้วหรือว่าแบบทดสอบเข้าทดสอบแล้วนะครับ สถานะก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนสามารถดูย้อนหลังหรือว่าดูซ้ำๆได้นะครับ เมื่อไม่เข้าใจในตรงไหน ขั้นตอนทำยังไงให้ดูย้อนหลังได้นะครับ การดูบ่อยๆแล้วก็เราจะทำเป็นเองนะครับ ถ้าทำครั้งแรกเป็นแล้ว ครั้งต่อไปก็ ง่ายขึ้นนะครับทำได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ในระบบ แอล เอ็ม เอส Holy นะครับ ระบบเรียนออนไลน์ของโรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ